สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องมินนะคะ วันนี้นะคะมินมีรถ Hyundai เข้าใหม่สวยๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ คันนี้เนาะก็คือ Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม จดใช้งานปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนิดๆนะคะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกัน ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟ หลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ ไฟหน้าไฟฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวเลย โลโก้ Hyundai ตรงกลางชัดเจนนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยจ้า กระจังหน้าใหญ่ๆเลยนะคะ อ่า นี่ ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ สวยงามนะ ใสๆ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ตัวรถดีเดิมมากนะคะทุกคนนะนี่เลย หลอดไฟฮาโลเจนสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของแม็กและยาง ตัวยางเนาะทั้งสี่ล้อก็จะได้เป็นยางของ Bridgestone นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะนี่เลย อ่ะ สวยๆ กระจกข้างนะคะ จะได้เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย รถคันนี้เข้ามาใหม่ๆนะคะ ได้เป็นสีเทาเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดห้า Deluxe นะ นี่เลย Hyundai นะคะ เดี๋ยวมาชมภายในตัวรถกัน มือจับประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ คิ้วกันสาดมีให้เนาะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ Hyundai โลโก้สวยงามชัดเจนนะคะ อ่ะเปิดมาจะเจอกับภายในที่เป็นสีครีมนะคะ นี่เลย เบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับแมนนวลนะ อ่ะสวยๆนะคะคันนี้ สวยๆเลย Hyundai ปี สิบสามจุดสิบสี่ นะคะ ราคา แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะ หน้าจอทุกอย่างเนาะใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวรถได้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะคะ นี่เลย จอไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะทุกคน พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาดูเลขไมล์กัน รถปี สิบสามจุดสิบสี่ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้า กิโลเมตรนะคะ อ่ะถือว่ากำลังดีไมล์ไม่เยอะนะคะ โอ้ย กุญแจระบบบิดหมุนนะจ๊ะนี่เลย ตัวรถปูพรมดุมมาให้แล้วทั้งคันนะคะ ตัวรถปูพรมให้แล้วทั้งคันนะคะทุกคน ตัวเบาะส่งสปาให้เรียบร้อยนะคะอ่ะ แผงประตูนะก็จะเป็นสีครีมเหมือนกันนะคะ แผงประตูสีครีมมีไฟตรงนี้ด้วยนี่ กระจกปรับไฟฟ้านะคะนี่เลย กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ สวยๆนะแผงประตูต่างๆนะคะฮุนไดเนาะก็จะเป็นแบบมีที่วางของสองชั้นให้นะคะแอบ มีถุงขยะนิดๆหน่อยๆ ตัวรถเข้าใหม่เนาะทุกคนแต่เบาะสปาให้เรียบร้อยแล้วเหลืออย่างอื่นยังไม่ได้เก็บนะคะอาจจะต้องมีการทำความสะอาดใหญ่อีกรอบนึงนะคะก่อนจะนำลงขายนะคะทุกคน นี่เลย ถ่ายให้ได้เห็นกันชัดๆนะคะตัวรถเนาะก็เป็นรถแบบที่นั่งเยอะมากนะคะทุกคน รถ Hyundai รถสิบเอ็ดที่นั่งนะคะเดี๋ยวเรามานับที่นั่งกัน ด้านหน้าเนาะมันนั่งได้สามนะคะทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะนับได้สิบสองเฉย <laughs> ที่นั่งจุกๆนะคะทุกคนตัวเบาะสามารถเลื่อนเลื่อนได้นะคะปรับเลื่อนได้เลยที่ตรงนี้ตัวรถปูพรมให้แล้วทั้งคันนะคะเป็นพรมดุมทั้งคันเลยนะ อ่ะสวยๆอึด นี่เลย เบาะนะคะ เบาะหนังสปาให้เรียบร้อยนะคะสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ฝ้าเพดานตัวรถเนาะก็สวยๆเดิมๆนะคะพี่ๆท่านไหนเนาะสนใจนะคะสามารถเข้ามาดูได้เลย Hyundai H-1 นะคะ สองจุดห้า Deluxe ปี สิบสามจุดสิบสี่ คันนี้นะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สวยงามนะจ๊ะอ่ะ ขออนุญาตปิด ชมกันในส่วนของยางล้อหลังนะคะ ยางบิสโตนทั้งสี่เส้นนะคะแม็กก็ฮุนไดนะคะเดิมๆเลย สวยๆมาดูด้านท้ายด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะ โลโก้ Hyundai H-1 นะคะชัดเจน Limited Deluxe นะคะ อ่ะสวยๆเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เลยสี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์ช่วยในการถอยหลังสี่จุดเลย ที่ปัดน้ำฝนนะคะเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบนะ อ่ะตัวกล้องช่วยในการมองหลังก็มีมาให้นะคะ นี่เลยมาดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็มีมาให้พอสมควรตัวเบาะตรงนี้เนาะสามารถเลื่อนได้นะคะ ตัวเบาะสามารถเลื่อนได้อาดูภายในตัวรถไม่เก่าไม่โทรมนะคะทุกคน นี่เลยไม่เก่าไม่โทรมนะคะ สวยๆเลยพี่ๆท่านไหนเนาะ หารถใช้ในครอบครัวหรือว่าหารถทำธุรกิจรับส่งลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะ สามารถติดต่อได้เลยนี่เลย เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้านะคะติดต่อมิ้นได้เลยอะ สูงนะคะทุกคนขออนุญาตเปิดไว้นะคะยังไม่ได้ปิดนะ ขออนุญาตยังไม่ปิดนะคะ มันสูงนะคะมินถือกล้องมือเดียวนะนี่เลย สภาพตัวรถนะคะสวยกริบมากนะคะทุกคน สภาพรถสวยมากๆนะคะ มาดูกันที่นั่งอีกฝั่งนะ จุกๆไปเลยจ้าที่นั่งจ้านั่งได้ถึงด้านหลังเลย ด้านหลังนะคะเบาะเก้าที่นั่งไปเลยด้านหน้าให้อีกสามนะคะ อ่านี่ สวยๆเบาะสปาให้แล้วนะคะอันนี้คือสภาพหลังสปาแล้วก็จะสวยกริบนวลสะอาดแบบนี้นะจ๊ะ เบาะสปาแล้วแต่ตัวรถอาจจะต้องทำความสะอาดภายในรถอีกนิดนึงนะ อ่ะสวยๆนะคะมีหน้าจอให้ด้วยนะ รถคันนี้เนาะก็ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นจ้าสดผ่อนเทิร์นรับหมดนะจ๊ะสนใจโทรได้เลยอ่ะนี่เลย พี่ๆท่านไหนอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะหรืออยากได้วิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถทักหามินได้เลยส่วนตัวนะคะหรือว่าโทรมาก็ได้เนาะ เบอร์โทรของมินนะคะก็สามารถแอดไลน์ได้เช่นกันนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้าหรือแอดแล้วไม่ขึ้นนะคะก็กดไปกดกด ไอ ดี M I L L I E หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ อ่ะสวยๆเลย ขออนุญาตฝากรถคันนี้ไว้ให้ได้พิจารณากันด้วยนะจ๊ะ สวยเดิมทั้งคันเครื่องดีเซลนะคะไมล์แสนสองปีสิบสี่ปีสิบสามจุดสิบสี่นะคะราคาสามแสนแปด ราคาแปดแสนสามหมื่นห้าพันนะคะอ่ะใช้เงินจับจองเพียง สองพัน บาทนะคะออกรถคันนี้นะคะใช้เงินจองเพียง สองพัน บาทนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะไปสู่ สองพัน Subscribe ด้วยกันจ้า